ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องจับตาเลยนะเพราะสัปดาห์หน้าประมาณสักวันที่ห้า ตุลาคมนี้ นะฮะ มีแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังครับคุณผู้ชมครับบอกออกมาว่ากรมสรรพสามิตตอนนี้เนี่ยจัดทำโครงสร้างภาษีรถไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย อี วี เนี่ยนะฮะฉบับใหม่ต่อเสนอต่อนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ในวันที่ห้าตุลาคม เบื้องต้นนะครับโครงสร้างภาษีรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยกรมสรรพสามิตจะเน้นเพิ่มส่วนต่างอัตราภาษีสรรพสามิตรถยนต์ระหว่างไฮบริดรถยนต์ไฟฟ้าหนึ่งอันกับสันดาปทั่วไปหนึ่งอันก็คือพวกดีเซลเบนซินทั้งหลายแหล่นะครับคุณผู้ชมครับ อันเนี้ยจะเพิ่มส่วนต่างให้มากขึ้นเพื่อจูงใจให้คนมาใช้ตัวของไฮบริดหรือว่ายานยนต์ไฟฟ้าและก็จะมีการปรับโครงสร้างสรรพสามิตแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งก็จะทำการเดินหน้าให้ครอบคลุมทั้ง supply chain อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าครับคุณผู้ชมครับเพื่อให้ไทยเป็นฮับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในอาเซียนนี่ถือว่าเป็นโครงสร้างสิ่งที่น่าสนใจนักข่าวของเราครับคุณผู้ชมครับในข่าวไม่ได้เขียนแต่ นักข่าวของเราบอกมา ว่าก็ถามไปตรงๆว่าและสรรพสามิตเนี่ย จะลดภาษีให้กับประชาชนเนี่ยพวกเราซื้อเท่าไหร่อย่างไร เขาก็ไม่ตอบก็เลย ยัดใส่ปากว่าใช่ตามข่าวที่เป็นศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ท่านก็บอกว่าก็ราวๆนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็จับตาดูให้ดีฮะถ้าออกมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่ น่าสนใจมากๆเรื่องนี้เนี่ยคุณมงคลพ่วงเพตานะครับให้ จาก เค ที บี เอส ที ให้แนวคิดไว้ที่น่าสนใจมากๆคุณผู้ชม คุณมงคลบอกแบบนี้เขาเชื่อว่าจะสามารถสรุปได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ทั้งห่วงโซ่อุปทานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าเมื่อกี้บอกไปแล้วสองอย่างก็จะมีพวกอุปกรณ์ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มเติมด้วยนะฮะอ่าพวกอัตราค่าไฟต่างๆเนี่ยน่าจะเสร็จในช่วงเดือนพฤศจิกายนเพื่อประกาศโครงร่างเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้มีผลบังคับใช้อย่างที่บอกไปหนึ่งมกราคมแต่สิ่งที่เขาจะประกาศน่าจะประกาศเร็วเพราะ ทุกๆธันวาคมจะมีมหกรรมรถยนต์ประจำปีพวกนี้เนี่ยมันจะสามารถจองรถยนต์ได้ครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นจุดที่กระตุ้นเข้าไปได้นะครับคุณผู้ชมครับก็อีกอันนึงก็คือว่าการกระตุ้นให้เกิดการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยและสิ่งที่คุณมงคลบอกออกมา มาตรการจะออกมาคล้ายๆกับ รถคันแรกอาจจะมีรถเก่าแลกรถใหม่หรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยแต่มันจะกระตุ้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็จับตาดูให้ดีด้วยเช่นเดียวกันผู้ที่จะได้รับประโยชน์นั่นก็คือผู้ที่ผลิตยานยนต์ครับคุณผู้ชมครับก็ เอ เอช แซด นะครับมองว่าจะสามารถปรับไปฝั่งของ อี วี ได้รวมไปถึงผู้ที่ประกอบรถ ประกอบการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าโดยตรงนั่นก็คือบ้านปูนะครับมีโฟมวันใช่ไหม อี เอ นะครับผู้ผลิตที่ชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวของภาษี อี วี